เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox แบบ Wizard West ซึ่งมันเหมือนแบบคาวบอยเลยทุกคนเกมนี้เนี่ยเลียนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะนะเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าน่าจะเป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้แล้วอ่ะตอนนี้ผมกับพี่พีแล้วก็เบรกเกตเข้าๆมาอยู่ที่เรียบร้อยแล้วอยากจะบอกว่าเด็กไปฟาร์มมาให้พวกเรานิดๆหน่อยๆนะพอมี skill โจมตีอะไรบ้างส่วนเบรกเกตนี่แม่งเป็นเด็กปีหนึ่งเพิ่งเข้ามาเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นเด็กแบบว่าแม่งนั่งกินอาหารอยู่ในโรงครัวฮอกวอตส์อะโอเคพวกเราตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่มันร้านโอลิเวนเดอร์ร้านขายไม้กายสิทธิ์ตอนนี้พี่พีอยู่เป็นฝั่งดีนะครับเป็นฝั่งฮอกวอตส์ส่วนผมอยู่เป็นพวกสลิธีรินนะเป็นพวกชั่วร้ายแต่ว่าพวกเราเล่นด้วยกันได้นะทุกคนแต่ถ้าอยากจะฆ่าใครก็นู่นเห็นไหมมีคนเปิดหัวแดงอยู่อ่ะเดี๋ยวกูจะจัดการมันเองด้วยการใช้คาถาเอามันหายไปเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เฮ้
โอ้
ย
กู
เอามึงอ่ะ
<laughs>
แล้วมึงจะเปิดทำไมอ่ะเอา
เอากูหลบสลบยาวเลย
เอาวันนักคิดาฟราพริติโก <laughs> เฮ้ยเอาวันนักคิดาฟรา
โอ้ เปียวโลต้า
โอ้
<laughs> เอ้ยเป็นเกมมีมงกุฎคืออะไร
ผมหยิบมงกุฎเลยไม่รู้จากพื้นมาบอกว่าบอกตังค์ยี่สิบอะ
อ๋อมัน ใช่ใช่มันจะฟาร์มดีกว่าอื่นเหมือนเขาจะเหมือนเขาจะแย่งกันเหมือนเขาจะแย่งกันด้วยนะมงกุฎเนี่ย
แต่ผมจะโดน mark ตลอดเวลา
เออตัวนี้มันเหมือนเขาที่ที่ฟาร์มมอนนะบูม
เราฟาร์มมันไหม
จะฟาร์มมอนเหรอก็ยิง
จะฟาร์มไม่จะฟาร์มมันเนี่ยฟาร์มมันไม่ใช่ฟาร์มมอน
ฟาร์มมันก็ต้องเราก็ต้องเปิดหัวแดงทั้งคู่อ่ะ
เอาเปิดหัวแดงเลย พี วี พ
เฮ้ย
ี
มงกุฎมันให้ปีกฟรีมาด้วย
โอ้ย
เป็น
เย้ย เฮ้ยมึงดูดิจะตายแล้ว เอากูโดนอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
กูโดนอะไรล่วงอ่ะกูกูต้องรีบลุกขึ้นมาเพื่อไล่คาถาใส่ตัวเองก่อนอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
แม่งมันลุกโคตรนานเลยอ่ะ ไล่
เฮ้ยมันมัน
เออ
คาถา
แล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเอ้ยแต่คนก็จะมารุมไปเกตแล้วนะเพราะไปเกตมีมงกุฎด้วย
มันตายไปเลย
แม่งเปิดไมค์ด่าดิค่ะแล้วเปิดไมค์ด่าดิด่าไปพวกพ่อมดแม่มดดิไอ้พวกเลือดสีโคลนแม่งเราหัวแดงแบบแดงแป๊ดเลยเห็น
มันเห็นมันเห็นอย่างงี้กันทั้งแบบเลยหรือไปใส่แม่งจุดเกิดมันเลยไหม
เอ้ยเอาดีนี่แหละชอบเลย
เนี่ยเขาใส่กันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย้
เฮ ย ลงเลยไล่คาถาป้องกัน เฮ้ยเอาวัดนักเคดาบล่ะไอ้จูไอ้กูยิงโดนมันอะมันล่วงมันล่วงมันล่วง
เฮ้ยมาล่วงมาล่วงมาล่วงฆ่ามัน
อุ้ยเชี่ย อ๋อนี่เหรอคาถาอควาโอ้จะตายตาย <laughs> ตายเลย ตายเลยเหรอวะ ไอ้ติดคุกสิบวิเองอะว่าทำไมพวกมันขี้กันทำความผิดกันจังเลยอะมา
เฮ้ยบินบินอยู่ใช้คาถาได้ด้วยเหรออ๋อ
ได้ได้
ยังว่าทำไมเขาล่าพวกมีมงกุฎ
ถ้ามีมงกุฎบินแล้วยิงได้เหรอ
เออบินแล้วยิงได้
ใช่บินแล้วยิงได้
โอ้ย
บินฟรีเลยบินตลอดไปด้วย
โอ้เกิดเกิดมาตายเลยเกิดมาตายเลย กูวาบลงมากูตายเลยวะสรุปจะไม่มีการเสพบรรยากาศแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ใดๆทั้งสิ้นเลย
เอออยากเสพเหรอ
มีคาถาอย่างอื่นไหมแบบคาถาเสกสัตว์อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีมันมีฆ่ากันอย่างเดียว
<laughs> map แม่งไร้อะไรทำใช่ไหมกูต้องการเป็นสุดยอดผู้เสพความตายกูต้องการอวดาเคดาฟราแม่งหาเงินยังไงดีวะมีปล้นธนาคารไหมเขาบอกอะ
เออมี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 
แม่งเราไปปล้นธนาคารในพีระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย
แม่งมึงถูกมึงถูกสุดยอดว่ะสุดยอดผู้ใช้เวทมนต์
อืม
แม่งมึงดูสุดยอดผู้ใช้เวทมนต์
เออโอ้ตายหมดเลยอะ
เซปักเซปักเซมตรา นี่ไง
ปลดอาวุธ
ไอ้อาวุธหายไป
<laughs> เออเอ้า
กราเซียส
โอ้เจ็บ หนีก่อน
เซปักเซมตรา รอเราไปกินไอ้โดนด้วย
อ่ะ ให้โดนด้วย
เฮ้ยมันติดตามเหรอเฮ้ยมึงดูดิมีมงกุฎอยู่ข้างบนไปฆ่ามงกุฎเปล่า
เออได้นะ
ตัวเอสอะวาบเลย
ลูกเงินไหนนะอยู่ไหนกันนะ
ข้างบนข้างบน
นี่อยู่อยู่ข้างบนไปแกตรงตรงนี้มันมีไอ้เนี่ยแบบมงกุฎอะ
ที่ ตรงตรงตรงลูกมงกุฎอะไปเกตข้างบนเลย
โอ้
ว้าว
นี่ไงเซปักเซปตรา โอ้ยเป็นไงล่ะติดตามไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยบูม
อาวุธนักคิดดาบรา ตัวบินไอ้ตัวบินไปนู่นเลยไอ้เหี้ยตัวแม่งบินออกไปยุโรปเลยไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยกูเล่นเป็นไรไอ้เหี้ย
ไปเอาไปเอาปีกดิไปเอาปีกดิ
ไอ้นี่คือเบเกตอะเบเกตลาก่อนมึงติดเบอร์สไตล์แน่นอนนี่
ไม่
แม่งปิวโคตรไกล
ไอ้โดนเต็มปากเต็มตา
ทำไมกระสุนมันแฉก
พี่ระวังพี่เชี่ย
เออโอ้โอ้โอ้เฮ้ยกูหมดคาถาปลดปลดไม้เท้ามัน
โอ้โหเอ
เฮ้ยปลดไม้เท้ามาแล้วปลดไม้เท้ามาแล้ว
อ combo combo เดียวตายนะ combo เดียวก็ตายไอ้เหี้ยขี้ตายยิ่งหมายสัตว์ไหนมึงบอกว่าเด็กๆในเซิร์ฟนี่มัน
ว้ากูปิวปิวออกเกมเลยไอ้โคตรไกล
เดี๋ยวนะมุมเด็กๆพวกนี้นะมันฟังไม่ทันหรอกมันไม่เก่งเท่าเราหรอก
ขอโทษกูไม่ขอโทษ
ไหนอะฟังไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งมีทุกอย่างที่กูมีเลยอะ แม่กูหวดหน้านี้แหละไอ้เหี้ยไม่ต้องไปไหนละไอ้ สัตว์เอ้ย
เอ้ยมีเด็กน้อยยิงมีเด็กน้อยยิงอืม
ไหนเด็กน้อยยิง แคมป์อยู่หน้าเนี่ย
โอ้ตายเลยทีเดียวตายเลย
โอ้ เอาไปนะ
เฮ้ยกูติดคุก
ไปมันบินมันบินมาจับกูคืออะไรอ่ะเอาบินกูวางเข้าคุกอะไร อะไรอ่ะ กูนอนอยู่อ่ะ
เฮ้ยไม่รู้จักไม่รู้จักคาถาอะไร
กูนอนอยู่มันบินมันดึงกูวางเข้าคุกเลยแล้วติดยี่สิบวิเลยสองเท่าเลยเออ
Five minutes later.
โอ้ยมันด้วยหัวแดงเนี่ย เฮีย
ทำไมเรา
เอาวันนั้นกินน้ำปลา เอากูตายแล้วอ่ะกูตายไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
ไอ้มึงยังเอามันดังกันทำไรอยู่เลยเมื่อกี้
กูนึกว่ากูจะลุกขึ้นมาไอ้เหี้ยกูตายแล้ว แบบเหี้ยนี่แม่งไหนใช้ชีวิตแบบฮอกวอตส์อ่ะใช้ชีวิตแบบเด็กปีหนึ่งอ่ะเรียนคาถาแบบเสกนู่นเสกนี่อ่ะแล้วก็ปลูกต้นแมนเดรกอ่ะ ไหนไอ้เหี้ย
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
แม่งเรา skip มาปีสามเลย
ไอ้เหี้ยนี่มัน skill มาสงครามฮอกวอตส์เลยไอ้เหี้ย
เสียงคนนี้ แม่งเราจะเป็นมือปราบมารได้ยังไงวะ
เราจะอยู่กันแค่ตรงนี้เลย
แล้วจะสู้กันเองทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
ตายเลย
ไอ้เหี้ยกูตายเลย
แม่งกูเห็นเปิดหัวนะ
ไม่ใช่ว่าเราจะร่วมมือกันเออ
เฮ้ยใครเนี่ยบุมอยู่ด้วย
ช่วยเหี้ยอะไรกูตายเมื่อกี้ไอ้สัตว์ แม่งว่าไปดูดิ
เฮ้ยกูโดนตำรวจจับโอ้ว้าวเข้าคุกเลย
คนเดิม คนเดิมเลยที่โดนที่จับพี่
ใครยิงเหี้ยกูจะตาย
กระเด้งลงมาเลย กระเด้งเข้าหลังเลย
ไอ้เหี้ยไม่เหี้ยอะไรของกูอะ คอนเทนต์มีแค่นี้จริงๆแบบว่าแมปแมปประวัติที่ที่กูสาพูดไปจนต้องคิดว่ามันดีที่สุดในโลกไอ้ อันนี้คือแม่งดีได้แค่นี้แล้วเหรอวะโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปปล้นกันดูไปไหนดีวะ
บนบนบนสุดเลยบนสุดเลย
บนขวาเหรอ
เออบนขวาสุดแหละ
อ่ะไป แม่งเอ้ยเซมปักเซมตรา
ยังไม่ตายเลย
โอ้โหมันไปไหนอะน่ะ
โอ้ยโดนฟองสบู่
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยฟองสบู่ฟองสบู่
อุ้ยกูตายตายแล้วเออกูตายแล้วเหรอวะ
เฮ้ยมันเล่นมันเล่นเซียนเหลือเกิน
ไอ้มันเล่น
เฮ้ยมันเสียจังวะ
เออมันเล่นคนเก่งเลยมันชื่อนิวแมนมันฆ่าไปสองร้อยเก้าสิบคนเลยมึงระวังนะนั่นที่หนึ่งของเซิร์ฟนะ
เฮ้ยเก่งจังวะ
พวกมึงเจอที่หนึ่งของเซิร์ฟแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันมันฮิวได้รัวๆเลยเลือดมันเด้งรัวๆเลย
เฮ้ยมันแอคด้วยอะดูดิ
มันรู้มันรู้ระยะสเปลด้วยว่าตรงไหนถึงไม่ถึง
เฮ้ยพี่ปลดปลดกระปลดกระทานไปเก็ต
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
ว้าว
อ้าวพี่ก็โดนปลดเหมือนกันชีวิต
กูเห็นด้วยไปเกณฑ์ลุมตีธรรมดาใส่มันไปเกณฑ์เชื่อพี่
ตายแล้วตายแล้ว
กูตายแล้วกูตายแล้ว
ผมตายแล้ว
แม่งมันเก่งขนาดไหนวะว้ามาแล้วว้ามาแล้ว
เชี่ยแม่งคนเก่งเลยสัตว์ผมมันบินไปนู่นแล้วอ่ะ
เออมันบินได้เรื่อย
กูวิ่งตามกูวิ่งตาม
แม่แม่ตามดิเก่งแค่ไหนวะ
โอ้ไปนู่นละ
มันวับได้ไม่หยุดเลย
กูขี่ไม่กวาดตามมัน
นี่ไงขี่ไปกว่าแล้วยิงแต่มันด้วยเชื่อกูมันรีเลือดไม่ทันหรอกจุ๊บจุ๊บเพี้ยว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 อ้าวเจ็บมา
เออตาย
รู้
ตายตายเป็นเนี่ยบินไปนู่นเลยศพบินตามศพเลยเฮียบินไปด่าดิ
ร่วง
ไอพีใส่มงกุฎ เขาไม่ทำสิ่งนั้น
ไม่ได้ทำ
เขาเขาเพิ่งเขาได้พลังมา
ไอ้เหี้ยพวกกูเหี้ยนี่ทำให้คนเป็นบ้า
เอ้ยกูเป็นมือปราบมาร
แม่แกนมันเปลี่ยนไปแล้วแม่แกน
เฮ้ยกูไม่ทำพวกมึงกูไม่ทำพวกมึง
อันนี้ไม่เกี่ยว้
เอ ยแต่ปากเต็มเต้ามันดักกระดาบล่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
เฮ้ยมงกุฎตกมาแล้วอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู แล้วจะ
เฮ้
เอาพี่ไปที่อื่นเฉยๆไม่จับเอาพี่หนีเอาพี่หนี
เฮ้ยโปเทโก้
เฮ้ยกูจะตายเออ กูมึงมงกุฎอยู่ที่กู
เฮ้ยมันเก็บมงกุฎไปแล้ว
มงกุฎอยู่ที่กูมงกุฎอยู่ที่กู
เอา
เอาบอกเอามงกุฎที่ใครพากูวะ
ไอ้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 คน
เฮ้ยมันพากูว่าไปไหนอ่ะมันพากูว่าบอกแบบ
ไอ้ไอ้คนชื่อนิวแมนมันกู
ไอ้เหี้ยพวกมึงต้องไม่เชื่อแน่มันพากูบินออกไปทิ้งนอกแบบไอ้เหี้ย ไอ้ควายไอ้เหี้ยฮอกวอตส์เหี้ยอะไรอ่ะ แม่งไม่ใช่ฮอกวอตส์ในซ้ำเกมนี้มันคือเกม Scrapyard ไอ้เหี้ย มึงเอาแบบไรให้กูเล่นอีกแล้วเนี่ย โอเคพิซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการพิเศษทีวีและเกม Hogwarts Legacy ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นฮอกวอตส์แบบว่าสมจริงมีระบบทำอาหารมีระบบอะไรก็สามารถ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะรับประกันได้เลยว่ามันแน่นอนแหละนะเบาเหอก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บาย